MatchDayMania มาสรุปผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนกันสักนิดหนึ่งนะครับนะเริ่มต้นกันที่ทางอาร์เซนอลเลยนะครับนะเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมเจอกับชัคตาร์โดเนตส์เฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูก own goal นะครับนะของทางลิสนิกนะครับนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีโอกาสบวกเพิ่มเป็นสองเนาะถ้าทุกคนเห็นอยู่นะครับก็คือทรอสซาร์นั้นไปยิงจุดโทษพลาดนะครับช่วงท้ายเกมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมรุกเกมรับอาจจะดูแล้วยังติดขัดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลทีมนี้แต่ว่าก็ต้องพูดจริงๆว่าวันนี้นะครับเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มแสดงผลให้เห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆจากการขาดหายไปของทาง มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับนะกัปตันทีมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีความลื่นไหลและมันก็ไม่มีความเป็นอาร์เซนอล ในพื้นที่สุดท้ายมากนักนะครับนะความ การเล่นชิ่งกันจังหวะแม่นๆหนึ่งสองนะครับบอลแทงบอลยกอะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะดูแบบว่าจางหายไปเยอะพอสมควรสิบเอ็ดตัวจริงนะครับนะในแผน สี่ สาม สาม ของทางอาร์เซนอลนะครับนะดาวิดรายาผู้รักษาประตูนะครับนะคู่เซนเตอร์นะครับคู่เก่งคู่เดิมนะซาลิบานะครับไม่โดนแบนในยูโรในแชมเปี้ยนส์ลีกนะก็มากาเบรียลกับซาลิบานะครับนะซ้ายเป็นคาลาฟิโอรี่ขวาเป็นเบนไวท์นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า เบนไวท์เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่สี่สี่สิบหกนะครับเริ่มต้นครึ่งหลังมานะครับแล้วก็ทางคาลาฟิโอรี่นั้นได้รับบาดเจ็บไปเพิ่มด้วยนะครับทั้งสองคนน่าจะมีอาการนะไม่งั้นไม่น่าจะเปลี่ยนตัวตอนพักครึ่งนะครับส่วนทางคู่กลางนะครับนะเป็นใช้ทางโทมัสปาเต้นะครับทอสซานะครับนะยืนคู่กันแล้วก็เดคเคนไรส์นะครับนะเป็นมิดฟิลด์สามคนนะครับคู่คู่กลางน่าจะเป็นปาเต้กับเดคเคนไรส์นะแล้วทอสซาเป็นตัวรุกนะครับส่วนทางด้านบนนะแนวรุกนะเป็นไคฮาวเวิร์ดมาติเนลลี่และกาเบรียลเคซุสกาเบรียลเคซุสยังยิงไม่ได้นะครับทุกคน เจอปัญหาตีนบอดอยู่ช่วงนี้นะครับ เป็นผลสำคัญเลยเหมือนกันนะเพราะว่าต่อให้ไม่มีโอเดกาแต่ถ้ามีความหวือหวาแล้วก็มีเทคนิคนะของกาเบรียลเคซุสแล้วทำผลงานได้เนี่ยอาร์เซนอลอาจจะไม่ลำบากขนาดนี้นะครับมาร์ติเนลลี่ก็ยังเป็นตัวแบกนะของทางอาร์เซนอลอยู่ในเรื่องของการขยโยกเกมรุกขึ้นไปทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนทาง ตรงกลางนั้นไคฮาวเวิร์ดนั้นก็สลับนะครับมาวิ่งออกบ้างวิ่งเข้าบ้างนะกับกาเบรียลเคซุสสลับตำแหน่งกันได้นะครับนะโดยสรุปนะครับการเล่นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลนั้นบุกหนักนะบุกหนักตลอดแหละนะในช่วงในช่วงครึ่งแรกมีโอกาสเนี่ยจังๆเลยเนี่ย สามสี่ ครั้งนะครับทำประตูไม่ได้นะครับนะโอกาสการยิงจบเกมเนี่ยสิบสามครั้งนะครับนะก็เป็นการยิงเข้ากรอบห้าครั้งจริงๆดีพอที่จะชนะแหละนะแต่มันน่าจะมากกว่า หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งทางอาร์เตต้าเนี่ยนะครับกล่าวหลังเกมนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยลูกทีมมีอาการล้า แล้วก็แสดงความกังวลไปที่อาการบาดเจ็บของทางคาลาฟิโอรี่ด้วยนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าอาร์เตต้านั้นก็ชื่นชมทีมในในจุดที่ตอนเริ่มเกมนะช่วงแรกๆนะครับจนถึงมีโอกาสการได้ยิง สามสี่ ครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเราควรจะเฉียบคมกว่านี้นะครับนะในการเอาชนะแชมป์ลีกยูเครนเนี่ยนะครับคุณมีจังหวะเนี่ยก็ต้องทำให้ได้เนาะนะครับส่วนทางมาร์ติเนลลี่นั้นได้รับคำชมไปเต็มๆเลยนะครับว่าดูเฉียบคมมากๆนะครับไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมที่แล้วแต่ว่าเกมนี้เขาเล่นได้ระดับที่สูงขึ้นนะครับซึ่ง ครึ่งหลังนะครับนะการใช้ตัวเลือกนะอย่างทรอสซาในการยิงจุดโทษนะทางอาร์เตต้าก็กล่าวว่าปกติแล้วก็จะเป็นทางบูกโยซาก้าแล้วก็มาตินโอเดกานะแต่ทั้งสองคนนี้ไม่ได้อยู่ในสนามวันนี้นะครับก็เสียดายที่ตัวเองทีมตัวเองนั้นพลาดโอกาสไปนะครับนะส่วนอารมณ์หลังจบเกมนะครับแล้วก็พยายามที่จะปิดเกมนะให้ให้ได้ หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับหลังจากที่ยิงจุดโทษไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปนะครึ่งหลังนะครับเพราะว่าเราเพิ่งลงเตะเมื่อสองคืนก่อน ผู้เล่นหลายคนกลับมาจากทีมชาติวันนี้เรา drop ลงนะต้องให้เครดิตกับชัคตาร์ด้วยนะครับนะเล่นดีเล่นเกมรับดีนะผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนะก็สร้างปัญหาให้กับคุณได้เยอะเลยแหละนะครับนะส่วนเกมต่อไปเจอกับลิเวอร์พูลอาร์เตต้านะก็เป็นห่วงทางอาการบาดเจ็บของคาราฟิโอรีที่ทนเปลี่ยนตัวออกไปนาทีเจ็ดสิบนะครับบอกว่าคาราฟิโอรีนั้นรู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะครับก็รู้เลยว่าไม่ใช่ข่าวดีก็ต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนนะค่อนข้างน่ากังวลแต่การเปลี่ยนตัวเบนไวท์ออกในช่วงครึ่งหลังนะครับนะเป็นการตัดสินใจของตัวเขาเองนะมีใบเหลืองติดตัวแล้วเราเหลือสิบคนบ่อยเกินไปแล้วนะฤดูกาลนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางชัคตาเนี่ยตาโถมเข้าใส่เบนไวท์เนี่ยเพื่อที่จะรู้เลยว่ามีโอกาสโดนใบแดงก็เปลี่ยนออกไปก่อนแล้วกันนะเบนไวท์นี่จริงๆเพิ่งหายเจ็บกลับมานะตอนนี้อาการบาดเจ็บของทางอาร์เซนอลเนี่ยนะมีเบนไวท์เนี่ยนะเพิ่งหายเจ็บกลับมาอาจจะไม่ร้อยนะนะครับทิมเบอร์นะครับนะคาราฟิโอรี่นะครับโทมิยาสึนะครับเอ่อซินเชนโก้นะครับเพิ่งหายเจ็บนะเทียนี่อาจจะเพิ่งหายเจ็บมานะครับแล้วก็คีวีออนเนี่ยน่าพอลงเล่นได้นะครับส่วนทางบูโยซาก้าโอเดกาพวกนี้นะครับนะเป็นตัวที่ทางอาร์เซนอลนั้นรอคอยมากๆเลยต้องมารอดูกันว่าจะกลับมาทันในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับเอ่อผลคู่อื่นๆนะครับนะของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาสรุปกันสักนิดนึงนะครับนะเป็นทางเอซีมิลานนะชนะคลับบรูซไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับโมนาโกชนะเซเวนาชเวชดานะครับไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับมินามิโนะยิงด้วยนะนะครับบริลเอมโบโลพวกนี้นะครับอืมเปเชนะครับนะเปิดบ้านเสมอกับทาง พี เอส วี ไฮโอเฟนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแหม ตีเสมอไล่ตีเสมอนะเปเชนะอาร์เซนอลนะเฉือนชนะชัคตาไป หนึ่งศูนย์ นะครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านกินนิ่มโบโลญญาไป สองศูนย์ นะได้จากทางจอห์นแม็กกินแล้วก็ดูรันนะครับจิโรน่านะครับนะชนะเอ่อสโลวานบาตริสลาวานะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับยูเวนตุสนะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับสตุตการ์ดนะครับฟานน่าจะโมโหไหมนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับเรอัลมาดริดนะครับนะเอาชนะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะไปห้าประตูต่อสองนะครับนะก็เป็นการยิงแบบโดนนำก่อน สองศูนย์ นะครับนะจากดอนนี่เอ่อโทษครับดอนเยลมาเล่นนะครับนะแล้วก็ทางเจมี่กิตเทนส์นะครับนะก็ หลังจากนั้นนี่โอ้โหแบบเขาเรียกกระตุกหนวดราชันนะครับนะยิงรวดห้าประตูนะครับได้จาก อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับนะวินิซิอุสนะครับลูคัสบาสเกสนะครับวินิซิอุสมาเบิลนับลูกที่สองแล้วมาปิดท้ายด้วยแฮตทริกนาทีที่เก้าสิบบวกสามนะครับตอนนี้ตารางคะแนนนะของทางแชมเปี้ยนส์ลีกในตอนนี้หลังจาก ชุดแรกนะครับนะต้องบอกว่าชุดแรกแล้วกันนะเพราะยังเตะไม่ครบนะมีคืนนี้อีกนะครับ เตะกันไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับวิลล่าขึ้นมานำจ่าฝูงนะครับนะเตะสามนัดชนะทั้งสามนัดนะครับมีเก้าแต้มมาโมนาโกสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อาร์เซนอลห้าดอร์ทมุนด์นะครับนะหกบราสนะครับเจ็ดเบนฟิก้านะครับแปดเลเวอร์คูเซนนะครับแล้วก็อันดับเก้าเป็นเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนยูเวนตุสนั้นอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับนะตอนนี้มีรอลิเวอร์พูลจะลงเตะคืนคืนนี้ด้วยเนาะมีลิเวอร์พูลแมนซิตี้นะทีมใหญ่ๆที่ยังไม่ได้ลงเตะเนาะนะครับ มีทางเบนฟิก้า เลเวอร์ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ อินเตอร์ พวกนี้นะครับนะทีมใหญ่ไม่ได้ลงเตะนะบาเยิร์นนะครับบาร์เซโลนานะพวกนี้ยังไม่ได้ลงเตะนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันก่อนว่าเตะเสร็จปุ๊บทั้งหมดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับอ่านะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับอัปเดตข่าวสารฟุตบอลกันได้นะแบบนี้ทุกวันนะครับที่ MatchDay Mania นะครับแล้วก็มีไลฟ์นะครับกลางสัปดาห์นะครับหนึ่งวันแล้วก็ไลฟ์สุดสัปดาห์สองวันเสาร์เสาร์หนึ่งครั้งอาทิตย์หนึ่งครั้งเดี๋ยวเจอกันที่ช่องนะครับสวัสดีครับ